บัติงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉินด้วยของจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับ ก็รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด นายนะครับยกระดับการบริการการแพทย์ฉุกเฉินขั้นสูงนะครับ
ให้เดินทางเส้นทางปกติขณะนี้ได้เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้วครับเข้าเส้นทางปกติได้เลยครับ
โรงพยาบาลกัลยาจากจุดศูนย์กลางวสองเปลี่ยน
ศูนย์บัญชาการหน่วยบัญชาการขึ้นในตำบลใดตำบลหนึ่งบริเวณที่ปลอดภัยครับ จะเห็นได้ว่ามีตำรวจนำทางคนควบคุมอารักขาการเรื่อง safety เข้าไปด้วยนะครับ
ทางปิดแต่สามทางซึ่งเรามีทางเดียว
เอาครับ
ใช่
แยก
Command เดี๋ยวขอรถ advance วสี่ร่วมเลยเปลี่ยน ขอกำลังเสริม ทำการ tourniquet เรียบร้อย คนไข้รู้สึกก็ดีช่วงนี้กำลังจะเคลื่อนย้ายออกไป
ครับก็จะเป็นการวนลูปนะครับเมื่อทีมมาใหม่ก็ต้องเข้ารายงานตัวกับส่วนบัญชาการเหมือนเดิมขึ้นมาแล้วก็จะเอาขึ้นรถเพื่อ
ทำ tourniquet เรียบร้อยนะครับ คนไข้รู้สึกตัวดีนะครับ ตอนนี้ เอ็ม ที
อุปกรณ์การเคลื่อนย้ายหนึ่งเคสค่ะขอเอชิโมไลนะคะ ตอนสองกำลังเคลื่อนย้ายคนไข้ออกข้างนอก ตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายค่ะ ย้ายคนไข้หนึ่งเคสค่ะ
ใช่ครับครับผม
เคสรายที่สอง
ไปออกออกเร็ว นะครับพี่กำลังเร็ว นะครับพี่กำลัง
ครับเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนหรือว่า ผู้ก่อการความรุนแรงเริ่มเข้าพื้นที่ก็จะสั่งให้พวกเรา
สำคัญไม่แพ้กันก็คือต้องการให้ผู้ปฏิบัติการเนี่ยมีทักษะความรู้ในการที่จะประเมินสถานการณ์
อ่ะก็ผมก็ต้องขอบคุณท่านรองวิสิต ก็เลยบอกว่าถ้าเจอสถานการณ์นี้ ผมอยากให้ทั้งหมอทั้งพยาบาลมาฝึกอาวุธบ้างนะ